สวัสดีครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไม่ได้มาไลฟ์นานนะ ไม่ได้มาไลฟ์นานมาก สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี สวัสดีจากใจ จากหัวใจในแบบบ้านๆคนนี้ ยุงเยอะมาก ใครเข้ามาดูแล้ว กดหัวใจมารัวๆเลย กดหัวใจมารัวๆเลยครับฟิตเนสกลางวันครับเหงื่อย้อยๆเอาไขมันออกสักหน่อย 1 3 4 5 6 7 8 9เหนื่อยมาก สวัสดี73คนดูนะ อยาก ควายหนุ่มโคราชจังอยากอมเหรอ เหงื่อไหลเป็นทางเลยดูดิ ดูดิ เหงื่อไหลเป็นทางเลยดู 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใครรัก คนละอำเภออะไร หน้าตาเหมือนคนอำเภออะไร โทรศัพท์ร้อนมากอะใช่ไหม ร้อนจริงๆอะ โอ้โห อากาศร้อนจนโทรศัพท์ร้อนจวดเลย ร้อนปะร้อนมากครับ คนที่ดูอยู่ตอนนี้ร้อนไหมฝนตกไหมวันนี้ตอนนี้ยังไม่ตกครับเมื่อวานแรงมาก เมื่อวานแรงจริง เมื่อวานแรงจริงแรงแรงแรงจริงแรงจริงอ่ะบอกสุดๆอ่ะ ดูเหงื่อย้อยดิ ดูเหงื่อย้อยลงดิดูตรงใต้ศอกเห็นไหม ดู ย้อยลงเยอะมาก เยอะจริงๆครับย้อยลงเยอะจริงๆ เห็นพี่หุ่นพี่สกายสุดมาก อยากเห็นสุดมากกว่านี้ไหม สุดกว่านี้ก็ลำผมแล้ว สุดกว่านี้ก็ลำผมนะลำผม แป๊บนึงนะแป๊บนึง ร้อนจริงครับทุกคน ให้มันที่เอาโทรศัพท์เข้านี่มันร้อนมากๆเลยนะเอาให้มันโดนไอเย็นที่แป๊บหนึ่ง มาต่อกันเถอะ หนักเท่าไหร่72ครับ คิดว่าหนักเท่าไหร่ดูหุ่นเหมือนหนักเท่าไหร่ ในสายตาคิดว่าหนักเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่จากสายตา95นะช้างแล้วแหละ เคยไปเที่ยวร้อยเอ็ด ไม่เคยไปครับ สวัสดี55คุณดู พี่ดูตัวใหญ่ขึ้นมากชอบไหม ไม่ใหญ่นะเท่าเดิมอะเพิ่งกลับมาเล่นฟิตเนสได้2 วัน 3 วัน น้ำหนักเท่าเดิมเลยนะตั้งแต่เป็นนายแบบอะ เริ่มแรกอะเป็น67นะขึ้นเป็นนายแบบอะแต่หุ่นยังแบบบางๆนะหุ่นบางตอนนั้นบางมาก บางมากตอนนั้น พี่ใส่แต่กางเกงในสีขาวพอไม่ได้เดี๋ยวเขาบล็อกผมนะ อีก30 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 3 4 5 6 7 20เล่นอย่างนี้พอนะรีบ ร้อนแทน เนี่ยผมชอบตอนนี้เพราะเหงื่อมันออกดีแล้วมันจะลีนดีไง ทำไมถึงผมเลือกเล่นตอนนี้รู้ไหมมันลีนไง ยอมเล่นตอนนี้ดีกว่าเล่นตอนเย็นเล่นตอนเย็น เหนื่อยกว่านี้10 เท่านะเล่นตอนนี้เหนื่อย2 เท่า ถ้าเล่นตอนเย็นเหนื่อย10 เท่ากว่าเหงื่อจะออก หนึ่งท่านี้ก็ได้ผลนะที่ผมทำทุกวันทุกวันเอาไปใช้ได้ครับ ท่านี้ก็ได้ผลเนี่ยดู เนี่ยมันจะได้ร้องข้างเห็นไหมร้องข้างที่ผมก่อนจะเป็นในแบบผมเล่นท่านี้จริงๆ1 2 3 4 5 6แต่เอวต้องนิ่งนะ7 8 9 10 2 3 4 15 16 7 8 9 20 1 2 3 4 5 4 คนครับ7 8 9 10พี่น้องมีอยู่4 คน พี่น้องมีอยู่4 คนผมเป็นผู้ชายคนสุดท้อง แล้วมีพี่หญิง3 คนพี่สาว3 คน มีพี่น้องทั้งหมด4นะ เหมือนซาวน่าเลย <laughs> ใช่ ร้อนมากตอนนี้ ร้อนดีกว่าไม่ร้อนนะ เล่นฟิตเนสมันต้องร้อนจริงๆเอาจริงๆแล้วมันต้องร้อน1 2 15 ที 3 4 5เหงื่อออกเยอะมากท่านี้6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 10 1 2 4โอ้มึงต้นนะ โอ้ สวัสดี50คนดู ใครบอกบุญทวิตทีค่ะ ช่อง7หน้าคล้าย วงสกูดารา ช่อง7
เหม็นเลยวะ อืม เหม็นหึ่งอ่ะ
นิววงสกูเหรอ คล้ายๆนิววงสกู เพื่อนงาน เพื่อนงานดีไหมน้องครับน้อง น้องครับ ไม่อยากเล่นละครช่อง7หรอครับ หน้าตาอย่างนี้ใครเขาจะเอาไปเล่นล่ะครับ 10 11 12 3 4 16 17 8เป็นตัวประกอบใช่ไหม เป็นตัวประกอบก็ไม่คุ้มหรอกกว่าจะเดินผ่านกล้องกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนาะ ทำนาดีกว่าเนาะ อ่ะ30 ที1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เจ็บปวดหัวเลยวะ
เหม็นชิบหายอ่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ไงเป็นเจเทียมเนี่ย
มาทิ้งไข่แล้วก็ ทิ้งไข่ไว้แล้วก็ไป ไหนนะที่จมูกอยู่นะ
เออ
จะมองหน้าเลย
เหม็นแน่
มีพี่น้องกันอันนี้น้องลูกพี่ลูกน้องกันครับ
มากินหมาเน่า เหม็นปะ
ไปทุ่งไหมล่ะ
เหม็นจัดจัดอ่ะโคตรเหม็นอ่ะ
ไปทุ่งไหม
เหม็นอะไรวะเนี่ย เหม็นจนเวียนหัวแล้วเด้อ
คล้ายนิววงศกรช่อง7ดาราช่อง7หุ่นดีมากผมมากครับ ผมว่าผมคล้ายๆ คล้ายๆใครไม่คล้ายใครหรอกคล้ายๆสกายบ้านบุ่งลำใหญ่เนาะคล้ายๆสกายโคราช นิววงศกร ก็คนโคราชเหรอผมก็คนโคราชนะคล้ายๆสกายโคราชเนาะ ผมหน้าตาเหมือนสกายพานุวัฒน์ไหม ผมหน้าตาเหมือนคนชื่อสกายพานุวัฒน์ไหม 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 พูดภาษาโคราชได้บ่อ้าย ได้ครับต้องพูดกับคนโคราชด้วยกัน ต้องพูดกับคนโคราชนะถึงจะพูดได้ เด้อเออ ดึงเด้อดึงเด้อดึงเด้ออะไรประมาณนี้ หน้าตาคล้ายๆใครครับ หน้าตาคล้ายๆใคร หน้าตาคล้ายๆดาราหรอ ไม่ใช่หรอก ใครติดตามผมมานานเท่าไหร่บ้างบอกผมมาหน่อยคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ยติดตามผมมานานเท่าไหร่แล้วบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 9 10 ติดตามได้3 ปีแล้วตั้งแต่พี่ขายกกน.ปัจจุบันก็ขายครับ ขายตัวเนี้ยตัวข้างใน ปัจจุบันก็ขายอยู่นะ ไม่คิดว่าจะขายถึง3 ปีได้นะ4 ปีแล้วมั้งเนี่ย ขายได้ตลอดเลยนะ พูดภาษาอีสานกับโคราช อีสานก็เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันครับแต่แบบ อีสานก็จะพูดยากกว่ามั้งผมว่ามันไม่ชินเนาะโคราชก็จะพูดง่ายนะ2 ปีแล้วครับไม่ค่อยมีเวลาเล่นไอจี ผมก็เพิ่งมาไลฟ์ครั้งแรกในรอบประมาณ 4-5 เดือนเลยเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยไอจีอ่ะ 4-5 เดือนเลย ชอบใส่สีขาวเหรอใช่ครับ สีขาวกลิ่นดีครับ FC ชอบครับขายดีกว่าเขาเลย ขายมาประมาณพันกว่าตัวได้แล้วนะพันกว่าตัวเป็นพันอะ เป็นหลักพันนะหนังสือประมาณ เขียนรายชื่อประมาณ4บรรทัดอะ รายชื่อแต่ละคนอะ4บรรทัด แล้วหนังสมุดอะสมุดประมาณ4เล่มอะเต็มทุกเล่มเลยนะรายชื่อคนที่ซื้อกางเกงใน กล้ามหน้าท้องยังไม่ค่อยชัดเหมือนเมื่อก่อนเลยเดี๋ยวต้องเล่นให้ชัดๆสักหน่อย เมื่อไหร่จะเปิดออนไลน์เฟรน ควรเปิดดีไหมครับ ควรเปิดดีไหม ทำไมมันเครื่องมันร้อนจังวันนี้ ชอบใส่ขาวบริสุทธิ์ ทำไมนะ มีของเควินไหมคะขายแล้วครับ ขายแล้วไปเจอกันใหม่นะเดี๋ยวผมไปอาบน้ำ สีเหลืองใส่บ่อยไหมไม่ค่อยใส่สีเหลืองเลยครับไม่มีสีเหลืองเลยกางเกงใน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่นะ